เรื่องราวของนักฆ่านี่มันมีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปทั่วประเทศไทย แต่คำว่านักฆ่าที่สังหารโหดและก็สามารถหนีรอดได้ทุกคดีนั้นมันมีอยู่แค่คนเดียว เขาคนนั้นนี่มีชื่อว่านายพันศักดิ์มงคลศิลป์ นะเจ้าของฉายานักฆ่านายก นายพันศักดิ์มงคลศิลป์นี่เขาไม่ได้เรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจโดยตรง ตัวเขาเองอคอยเป็นมือเป็นตีนเป็นเท้าให้กับระดับบิ๊กบิ๊กสีกากี ตัวเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของนายตำรวจที่มีฉายาว่ามือปราบยมบาลตะวันตก นายพันศักดิ์มงคลศิลป์นี่เขาอยู่ในชุดของการคลี่คลายคดีเพชรซาอุ ตอนนั้นนี่โอ้โหถือได้ว่าคดีเพชรซาอุเนี่ยโด่งดังระดับตำนาน ถือได้ว่าเป็นคดีที่สำคัญอีกคดีหนึ่งของเมืองไทยเลยก็เป็นไปได้ เรื่องราวของนายพันศักดิ์มงคลศิลป์จะมีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้หัวหน้าเผ่าจะเล่าให้ฟัง นายพันศักดิ์มงคลศิลป์นี่นะก่อเหตุโอ้โหมาอย่างโชคโชน มีการสังหารโหดมาโดยตลอด แต่ว่าทุกคดีที่เขาทำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะรอดจากการติดคุกติดตาราง แต่ท้ายสุดแล้วก็ได้มาติดคุกพร้อมกับนายพลคนดัง ที่มาของฉายานักฆ่านายกนี่ถือว่าไม่ธรรมดา เขาเป็นหัวหน้าซุ้มมือปืนระดับแนวหน้าของภาคตะวันออก เคยก่อคดีสังหารโหดมาอย่างโชคโชน แม้แต่การสังหารสิบโทสมเกียรติน้อยเล็กหรือว่าสิบโทโนตน้อยเล็ก ซึ่งสิบโทโนตนี่ถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเช่นกันสำหรับการเป็นมือปืนสังหารคนนะเขาว่ากันว่าสิบโทโนตน้อยเล็กเนี่ยขั้นโหดเหี้ยมแล้ว แต่ปรากฏว่าก็ยังสู้พันศักดิ์มงคลศิลป์ไม่ได้พันศักดิ์มงคลศิลป์เนี่ยเขาโหดกว่าหลายเท่าด้วยกัน ยังมีอีกหลายคดีที่นายพันศักดิ์ไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการสังหารกำนันประเชิญบุญปราโมท คดีอุ้มฆ่านางตรีนุชบุญทวีซึ่งเป็นภรรยาของอดีตสมาชิกสภาจังหวัดปราจีนบุรี ในสมัยก่อนในฝั่งของภาคตะวันออกยังเต็มไปด้วยมือปืนพวกอิทธิพลมืดมีการฆ่ากันตายทุกวี่ทุกวันตลอดทั้งปี ส่วนมากจะเป็นการขัดแย้งเกี่ยวกับอะไรหัวหน้าเผ่าเป็นการขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ไม่ลงรอยกันตามภาษาของเจ้าพ่อของนักเลงของมาเฟีย และในสมัยนั้นในการจับกุมตัวคนร้ายนี่ถือว่าเป็นการจับกุมที่ยากมาก ขณะที่ตอนนั้นเนี่ยพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ถือได้ว่าเป็นตำรวจสายดังจอมโหดสังหารโหดคนหนึ่งในขณะที่ดำรงตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาในห้วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อ่านายพันศักดิ์มงคลศิลป์ก็ได้ถูกส่งตัวเนี่ยเข้ามาช่วยงานป่าลอ ป่าลอก็มีชื่อว่าพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ เป็นผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจโอ้โหถือได้ว่านายพันศักดิ์เป็นลูกน้องมือดีของพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ ในการคลี่คลายคดีเพชรซาอุนะที่โด่งดังระดับตำนาน เป็นคดีสำคัญอีกคดีหนึ่งของเมืองไทยก็เป็นไปได้นะต้นเหตุเรื่องของคดีเพชรซาอุเนี่ยมันมาจากนายเกรียงไกรเตชะมง ซึ่งเป็นคนงานประจำวังของเจ้าชายฟาซานบินฟาฮัดนะแห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย เขาเนี่ยได้แอบไปขโมยพระเครื่องออกมาจากวังมาเป็นจำนวนมาก นะเมื่อขโมยเสร็จแล้วก็หนีกลับมายังประเทศไทย แต่ท้ายสุดแล้วก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมตัวได้พร้อมกับสามารถยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องเพชรที่มีความสวยงามและก็มีราคาที่สูงมาก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยเนี่ยได้ส่งคืนเครื่องเพชรให้กับเจ้าของได้สำเร็จ และต่อมาภายหลังเนี่ยทางการของซาอุดิอาระเบีย ตรวจสอบพบว่าเอ้ยไอ้เครื่องเพชรที่ส่งมาจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยมันเป็นของปลอมและหนึ่งในนั้นก็คือเพชรสีน้ำเงิน ที่รู้จักกันในชื่อของเพชรบลูไดมอนด์ซึ่งเพชรบลูไดมอนด์เนี่ยเป็นเพชรที่มีความสำคัญมากเป็นเพชรประจำราชวงศ์ที่ได้ทำการเลียนแบบขึ้นมาใหม่โอ้โหเพื่อตบตาประชาชนและเจ้าหน้าที่ของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งในขณะนั้นนายสันติศรีธนขันธ์หรือที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเสี่ยสันติ ก็มีอาชีพพ่อค้าเพชรขายพลอย ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็น ได้มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับเพชรซาอุที่ตกอยู่ในฐานะคนรับซื้อเพชร รวมไปถึงเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับการปลอมแปลงเพชรบลูไดมอนด์ให้กับนายตำรวจคนหนึ่งแต่ว่าตัวนายสันติเองเนี่ยก็ไม่เคยเปิดปากพูดไม่เคยสะทอดไปถึงคนที่สั่งการ เพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ปลอดภัย รวมไปถึงครอบครัวของนายสันติด้วยก็เลยมีการปิดปากมาโดยตลอดและในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีเงื่อนงำพอสมควรนะฮะ หลังจากมีการพบศพสองแม่ลูกก็คือนางดาราวดีกับเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นภรรยาและบุตรชายของนายสันติ ก็มีลักษณะการเสียชีวิตอยู่ภายในรถเบนซ์บนเส้นทางถนนสายมิตรภาพในช่วงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถสภาพถูกชนอย่างรุนแรง ลักษณะของผู้ตายก็เหมือนรถชนอุบัติเหตุทั่วไปนะแต่ต่อมาภายหลังก็ได้มีการสืบสวนข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับพยานหลักฐานจนพบว่าสองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยถูกจัดฉากฆาตกรรมอำพรางอย่างเห็นได้ชัด โดยนายพันศักดิ์มงคลศิลป์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าชุดในทีมสังหารโหดในครั้งนี้และต่อมาไม่นานก็ได้ถูกรวบยกแก๊งรวมไปถึงป่าลอหรือพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ ตกอยู่ในฐานะผู้บงการสังหารสองแม่ลูกภรรยาและบุตรชายของนายสันติ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตัวของนายพันศักดิ์ได้ให้การอย่างเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี จึงให้ศาลตัดสินประหารชีวิตพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ ส่วนนายพันศักดิ์มงคลศิลป์เนี่ยศาลตัดสินลดโทษให้เหลือจำคุกสี่สิบปีด้วยกัน จากข้อมูลต่างๆของตำรวจคนสนิทเนี่ยระบุชัดเจนว่าปาลอไม่ได้เป็นหัวหน้านายพันศักดิ์โดยตรง แต่มีคนรู้จักที่เคยใช้งานนายพันศักดิ์ซึ่งเป็นนายตำรวจยศใหญ่มีฉายาอยู่ในวงการว่ามือปราบยมบาลตะวันตก หลังจากที่พันศักดิ์เนี่ยถูกส่งตัวเข้าเรือนจำก็ได้รับการลดหย่อนลดหย่อนมาเรื่อยๆต่อมาก็มีการให้พ้นโทษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนายพันศักดิ์มงคลศิลป์เนี่ยได้รับอิสรภาพโอ้โหออกมาจากคุกแล้วก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไป หลังจากนายพันศักดิ์ออกมาจากคุกได้ไม่นานก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของนายชัยชนะหมายงานหรือว่าเสี่ยอ้วน ซึ่งเสี่ยอ้วนก็ประกอบธุรกิจนำเข้าสินค้านำเข้าสิ่งของจากประเทศกัมพูชาเข้ามาขายในโรงเกลืออย่างฝั่งของประเทศไทยก็คืออำเภออรัญญประเทศ นายพันศักดิ์เนี่ยได้รับว่าจ้างตามคำสั่งของคู่ขัดแย้งผลประโยชน์ในตลาดโรงเกลือด้วยกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นในตอนเช้ามืดปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่หลายชีวิตด้วยกัน บุกเข้ามาอุ้มตัวเสี่ยอ้วนโดยทางตำรวจเนี่ยมีภาพกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน หลักฐานทุกอย่างเนี่ยเชื่อมโยงมาถึงตัวเขาทั้งหมดเลย นายพันศักดิ์เนี่ยไม่ได้ระมัดระวังตัวอะไรเท่าที่ควรเพราะนายพันศักดิ์เนี่ยไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนื่องจากติดคุกนาน รวมทั้งพบจุดเผาหนังยางในป่าสวนยูคาลิปตัสที่บ้านคลองมะเดื่อหมู่ที่แปดตำบลท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี สภาพศพของเสี่ยอ้วนก็โอ้โหถูกเผา มีแต่กระดูกที่เหลืออยู่ปะปนกับชิ้นส่วนของยางรถยนต์ หลักฐานสำคัญต่างๆก็คือโครงฟันปลอมของเสี่ยอ้วนที่สวมใส่ไว้ในปาก นี่แหละคือตัวที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเสี่ยอ้วนนักธุรกิจนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ต่อมาไม่นานตำรวจก็ได้รวบตัวผู้ก่อเหตุคาบ้านก็คือนายพันศักดิ์มงคลศิลป์เป็นหนึ่งในทีมสังหารโหดชุดนี้นะครับ หลังจากนั้น นายพันศักดิ์มงคลศิลป์เนี่ยก็ได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดีก่อนที่จะมีการหลบหนีไปในที่สุดนายพันศักดิ์เนี่ยไม่ยอมมาขึ้นศาลเพื่อฟังคำตัดสินศาลจึงได้ออกหมายจับนายพันศักดิ์ หลังจากนั้นเป็นต้นมานายพันศักดิ์ก็หายหน้าหายตาสับสูญไปอย่างไร้ร่องรอยอาจจะเป็นปุ๋ยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นนายพันศักดิ์อีกเลย ผ่านไปเวลาประมาณสามปีนี่ปรากฏว่านายพันศักดิ์ก็ตกเป็นผู้ต้องหารับจ้างฆ่าเสี่ยปั๊มน้ำมันอีกหนึ่งครั้ง นะตำรวจก็มีการทำงานอย่างลับๆนะเพื่อต้องการจับกุมตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้ถือว่ามันเป็นโจรที่โหดเหี้ยม โคตรโคตรเลยก็เป็นไปได้ มีการจัดชุดนักสืบที่ว่าเก่งที่สุดของกองปราบมาตามหาตัวนายพันศักดิ์แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถหาเบาะแสคนร้ายได้ ตำรวจจึงตามไปที่บ้านไปสอบปากคำญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย เขาก็บอกได้คำเดียวว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น เบาะแสที่ทราบมาล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยสนิทสนมกลมเกลียวกับคนในพื้นที่ของชายแดน ชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้นายพันศักดิ์เนี่ยเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศได้อย่างสบายๆ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะนายพันศักดิ์เนี่ยได้ก่อคดีลอบสังหารเจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมันใจกลางเมืองจังหวัดสระแก้ว ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้พบข้อมูลว่ามีหลักฐานสำคัญ ที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวนายพันศักดิ์ที่เป็นมือปืนลั่นไกสังหารนายประชาวรทัศน์เจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมันรวมทั้งยิงนางปาลิดาวรทัศน์ภรรยาของนายประชาบาดเจ็บสาหัสด้วย โดยการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยมีผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดสี่คนด้วยกัน หลังจากที่นายพันศักดิ์ได้รับจ้างวานฆ่าจากอดีตเจ้าของปั๊มที่เกิดเหตุ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าไม่พอใจที่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมขายที่ดินคืนให้หลังจากที่มีเหตุการณ์สังหารเสี่ยปั๊มน้ำมันเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการประสานกำลังต่างๆเพื่ออะไรเพื่อต้องการจะจับตัวนายพันศักดิ์ให้ได้แต่ก็ไม่มีตำรวจคนไหนสามารถที่จะเข้าไปถึงตัวได้แม้แต่นิดเดียว นะ หากย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อน ตำรวจสมัยนั้นเขารู้กันดีว่ามือปืนสังหารรายนี้เนี่ยได้ถูกยืมยืมมือขึ้นมาเพื่อฆ่าฆ่าเพื่อชาติหรือที่ฆ่าแล้วก็รอดพ้นคดีลงมือฆ่าแล้วก็ได้รับการประกันตัว และล่าสุดนี้ฆ่าเสร็จแล้วก็ยังหลบหนีรอดไปได้ คนในวงในเขารู้กันดีว่าการฆ่าเพื่อชาติมันคืออะไรคนที่ถูกสังหารก็ไม่ใช่คนดี คนที่ตายก็ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดีอะไรมาจากไหนเป็นโจรผู้ร้ายเหมือนกันที่ตำรวจและรัฐบาลในยุคนั้นต้องการกำจัดให้มันสิ้นซากไป และก็ไม่มีใครรู้นะว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้บงการการอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ ในสมัยนั้นนายพันศักดิ์ออกจากเรือนจำมาใหม่ๆนะก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อตำรวจเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้อนุญาตให้มีการประกันตัวในคดีสังหารเสี่ยอ้วนโรงเกลือ และท้ายสุดแล้วก็มีการหลบหนีไปถึงสามปีด้วยกัน มือปราบฝีมือดีหลายคนไม่สามารถตามจับนายพันศักดิ์มาได้ ปล่อยให้นายพันศักดิ์เนี่ยพาพรรคพวกกลับมาก่อคดีอีกหนึ่งครั้งด้วยกัน และครั้งล่าสุดกับการสังหารเสี่ยปั๊มน้ำมันในจังหวัดสระแก้ว ล่าสุดนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ส่งมือปราบฝีมือดีระดับนายพลเลย ถ้าเปรียบเสมือนนักมวยก็สามารถพยัคฆ์อรุณนะกระดูกเบอร์เดียวกันนะแล้วก็ได้นำกำลังตำรวจจากหลายหน่วยงานลงพื้นที่เพื่อสืบสวนหาคดีของนายพันศักดิ์ ที่ผ่านมานี่จับไม่ได้สักทีโอ้โหถ้าเจอครั้งนี้นี่จับตายอย่างเดียว ความคืบหน้าล่าสุดเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี หกหนึ่ง และในที่สุดนะก็สามารถจับกุมตัวนายพันศักดิ์หรือพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ได้ มีอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสระแก้วพร้อมกับนางธนพรสุขโคใจอายุ ห้าสิบ ปีผู้ซึ่งเป็นภรรยาของนายพันศักดิ์เป็นผู้ต้องหาหมายจับศาลจังหวัดธนบุรีในข้อหายักยอกทรัพย์ และในที่สุดจึงประสบความสำเร็จสามารถจับตัวนายพันศักดิ์มงคลศิลป์ได้พร้อมกับนางธนพรผู้เป็นภรรยา จับได้ที่ไหนล่ะฮะหัวหน้าเผ่าจ้า จับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ก็มีการสอบปากคำข้อมูลต่างๆเบื้องต้น ได้รับสารภาพว่าผมเนี่ยเป็นคนรับงานจัดหาอาวุธปืนอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับคนร้ายอีกสองคนเท่านั้น ส่วนผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนลงมือยิงส่วนผู้บงการจ้างวานก็คือใครอ่ะ เขามีชื่อว่านายดำรงฤทธิ์กิตติวราพร มีชื่อเล่นว่าเสี่ยทงเจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมันในจังหวัดสระแก้วต่อมาเสี่ยทงก็ได้ฆ่าตัวตายเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมันผิดโดยมีเงินหลักแสนเนี่ยเป็นค่าจ้างในการทำงานครั้งนี้ในขณะที่นายพันศักดิ์รับราชการตำรวจอยู่เวลามีเรื่องเดือดร้อนเวลามีการหนีคดีเวลาหลบหนีคดีนะเสี่ยทงคนนี้ก็จะมีการยื่นไม้ยื่นมือมาช่วยเหลือโดยตลอดเมื่อเสี่ยทงเนี่ยขอความช่วยเหลือกลับคืนมานายพันศักดิ์จึงรับงานทันที เพราะเชื่อว่าเสี่ยท้งเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับเขา ส่วนเส้นทางที่ใช้ในการหลบหนีต่างๆของนายพันศักดิ์ก็ได้ย้ายไปอยู่จังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งย้ายไปเรื่อยแล้วก็ไปกบดานอยู่กับเพื่อนคนสนิทบ้าง และครั้งล่าสุดเนี่ยคนที่ช่วยเหลือในการหลบหนีก็คือใคร ก็คือเพื่อนสนิทของนายพันศักดิ์ที่ติดคุกติดตารางด้วยกัน สมัยติดคุกที่เรือนจำ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการกระจายกำลังปิดล้อมนะก็มีการเคาะประตูก่อนเพื่อให้คนที่อยู่ในห้องเนี่ยเปิดประตูออกมา ซึ่งใช้เวลาเคาะก๊อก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 อยู่ประมาณสามสิบนาที แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเคาะอยู่ก๊อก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 ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงชักลำกล้องปืนปั๊บออกจากภายในห้องทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันจะยอมมอบตัวหรือว่าพร้อมที่จะปะทะ ช่วงจังหวะนั้นเองนางธนพรภรรยาเนี่ยของนายพันศักดิ์ได้เปิดประตูออกมาพอดีพร้อมกับตะโกนบอกนายพันศักดิ์ว่า พี่ไม่ต้องสู้แล้วตำรวจมาเต็มบ้านเลย พี่มอบตัวเหอะ พี่มอบตัวเลยแล้วไม่ต้องสู้แล้วคำพูดนี้เองทำให้นายพันศักดิ์มงคลศิลป์ยอมออกมามอบตัว ขณะที่ตำรวจทำการสืบสวนขยายผลจากพยานหลักฐานต่างๆหากพบว่ามีใครเกี่ยวข้องก็จะออกหมายจับทันที และในที่สุดในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีการสอบปากคำนายพันศักดิ์ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกัน และในที่สุดเนี่ยนายพันศักดิ์ก็มีการรับสารภาพว่าผมเอง ผมเป็นคนลงมือสังหารนายประชาจริง อาวุธปืนต่างๆเกี่ยวกับการสังหารทั้งหมดนี้เป็นปืนผมเอง ภายหลังจากการรับสารภาพเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายพันศักดิ์ส่งไปยังจังหวัดสระแก้วเพื่อทำแผนต่อไป ในที่สุดนายพันศักดิ์มงคลศิลป์ก็มาถึงจุดจบของชีวิตถือว่าเป็นมือปืนสังหารหมายเลขหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยต้องการตัวมากที่สุดในยุคนั้น ถือได้ว่าเป็นการปิดฉากนักฆ่านายกนะไอ้คนห้าวๆมันต้องกินข้าวผ่านธูปและนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะที่หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องหยิบยกขึ้นมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันหากมีข้อมูลต่างๆอ่านรายชื่อผิดพูดผิดนะพูดรายชื่อต่างๆเกี่ยวกับสถานที่ผิดต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ